สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
วันนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บหอยแครงหรือหอยคางนั่นเองนะจ๊ะ
หอยข้างดีกว่าหอยแข้งมันก็สิลักษณะนี้แต่หอยข้างมันสิเนี่ยมันสิเอาแต่ลำคอบ่ได้มัน <laughs> หอยแข้ง
มาสั่งไว้
ไปพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้สองเอื้อยน้องพามาทะเลแล้วจ้ะเด้อมาลุ้นนะกันผู้ใดสิได้หลายกว่ากัน
ครั้งเดียวกันว่าแม่น
ทั้งเดียวกันเอาเรามาแบ่งคอยมาแบ่งกันเองเจ้าเก็บใส่ข่อยเก็บใส่โอเคไป
แม่นอยู่ว่าผู้ใดสิพ่อหลายแต่ละเที่ย
แมนโอเคไปต้องไปเบิ่งนะทั้งสองคลิปได้พ่อแม่พี่น้องสิได้ฮู้ผู้ใดเก็บหลายกว่ากันสิบ่มีการโกงกันเกิดขึ้น
โกงมาได้
พันเอื้อยพันสิว่าเอื้อยเก็บหลายกว่าน้องพันสิว่าน้องเก็บหลายกว่าต้องให้พ่อแม่พี่น้องเป็นพยานไปลุยค่ะ
โอเคไปจัดการกันเลยจ้า
อ้าวทางนั้นได้ยินแววๆว่าหน่วยที่สองแล้วว่าสั่นเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อทางนี้บ้านเดี๋ยวพ่ออยู่อ้าวหน่วยแรกจ้าหน่วยแรกมาแล้วนี่ ยายจอย อ๋อนับตั้งนั้นนะบอกเอาว่าสั่นกับสองคือกันกันน่ะ เอาสองสองจ้ะ สอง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 บ่แม่นหวยบ่ได้ตีเป็นเลขให้เด้อพี่น้องอย่าไปหาตีเป็นเลขเด้อ มันสิเบิด เงินหลาย <laughs> ได้ยินถ้าว่าสองสองภาษีเอ้าหวยออกสองสองภาษีว่าล่ะ มันออกอีหลีซะละ <laughs> โอ้ยแดดบ่ออกเขาสิแนมเห็นหน่วยหอยอยู่บ่ใหญ่ แดดไม่ออกนี่มองเห็นหน่วยหอยวะนี่ วาย เอาสาม สี่แต้มละเด้อสี่ละเด้อ สี่แล้วสี่ห้าหก เอาเสียงดังๆพี่น้องแล้วสิได้หูว่าเฮาเก็บได้ วาย ยายจอยขอเต็มทำมือละเด้อ มาทางนี้มาทางนี้ ขอได้เจ็ดหน่วยแล้วนี่ มาพี่มาพี่เต็มแล้วล้นแล้ว เก็บหมดก่อนหิน เพี่ยเต็มแล้วค่ะเต็มแล้วมา
เก็บที่
ว้าย
สามลูก
ยายจอยทางนี้เยอะแยะเลยมาพี่ อุ้ยหลายหลายหลาย เดี๋ยวรออันมันมีถังอันเดียวพี่น้องจ๋าถัง เพีย เพียเต็มอยู่ อุ้ย เนี่ยคอยแนมเห็นแต่ตูดเพิ่นเนี่ยพุ่นน่ะโต๊ะนึงพุ่นพุ่นพุ่น
ของหน่วยนี่แม่แม่ค่ะ
พระเจ้าอยากได้ร้ายแต่มาทางข่อยเพิ่น รอเรามาพ่อแม่พี่น้อง
เปียกซะเปียกซะสูงเลย
มันเปียกอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องกลัวเปียกแน่นอนนั่นเห็นบ่น่ะนอนเองเลงอ่างลาง
เป็นแต่ดาบสวนมุกุมิกิ
เพีย
ค่ะ
ยะพูนน่ะเห็นบ่
เฮ้ยตัวหน่วยไง
พูนน่ะอู้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเอา
ตัวประตู
นั่นน่ะเห็นบ่เก็บ
เห็น
มาเด้อข่อยสิไปเก็บ
ตาลายแล้วพวกเจ้ามือตาลายแล้ว
ไล่ไปเลยพ่อแม่พี่น้อง
เว้ย
ไล่ก็ไล่น้ำกันนี่แหละบ่ได้ไล่แต่
อุ้ย
แพทแต่จอยดอก
พี่ได้หน่วยเดียวน้องเลย
พ่อแม่พี่น้องก็ไล่คือกันข่อยก็ไล่
น้องตัวเอ้ยเก็บหน่วยเน่า
แม่นอยู่บ่คือจังสองหน่วยเรียงกัน
หน่วยหนึ่งได้อยู่หน่วยหนึ่งเน่า
คุณน่ะเจ้าเบิ่ง
เพิ่นเปียกเพิ่นได้หอยลงมา
เพีย
เอาเปียกเอาเปียกน้ำกัน เปียกแล้ว
มันเปียกอยู่แล้วล่ะบ่ต้องห่วง เพีย จกเอาจกเอามื้อนั้นนี่มาจกเอาจังซี่ล่ะ จกเอาห้องตายอยู่เนี่ย
ตายตรงนี้ยังไงเหมือน ตายตรงนี้
ห้องว่าสันห้องอุ้ยอย่าจอยเอ้ยเพิ่นว่า เปียกก็เปียก
ตายไปแล้ว
จกเอาจกเอา หลายอีหลีเด้ น้ำมันก็ลงให้เฮาได้ซ้ำนี่ล่ะคันรอเพิ่นลงค่ะมันก็บ่ได้กินเด้ นี่เห็นบ่จกเอาจกเอาเนี่ย
เจ้าตาไล่อดเอาแล้วเท่าแล้ว
โอ้ย เฮีย จกมาแต่ละเทื่อเห็นบ่
โอ้ยแต่แม่หนาห่อนนี่นะขอโทษนะ
นี่ก็ห่อนอยู่แต่ว่ามันห่อนบ่ทันคักเนาะ อีบึงได้กินแถบนี่
ได้กินแท้ละ
บึงเอ้ย
มาเสียวพักไปฝากน้อง
พอดีได้บักหอยพร้อม
มาแล้วพักมันพักมันไปหอดใจ
บ่ทันหอดก็บ่เป็นหยังแต่สรุปน้องได้มาหาบ่มื้อนั้น
มา
อ๋อ สองหน่วยอุ้ยพี่สองหน่วยเฮี้ยงกัน นี่เจ้าแน่มึงดีๆเด้อกูน่ะ โอ้ยอย่าจ่อย จุกมา
เปียกก็แย่เปียกก็แล้วน้องมาได้เปียกพ่อหน่อยอยู่
โอ้ยขอยก็เย่งเอาเนาะ เย่งเอา
เย็นก็บ่ได้
มัน <laughs> โอ้ยจกเอาจกเอาเดี๋ยวสาม ข่อยก็เปียกแล้วข่อยก็เปียกแล้ว ข่อยก็เปียกดนแล้ว เปียกคือกัน อุ้ย หลายหลายหลาย วึงเอ้ย วึงเอ้ย
ย่ำมันยกกับบ่ค่อยบ่จับบ่ดังมาดาม
เออเบิ่งบากมาดามเด้อ กุด เวลาจะเราโจบอกหอยข่อยก็สิทายดากแล้วจับ
เจ้าเบิ่งดากข่อย
เจ้าเบิ่งดากข่อยข่อยเบิ่งดากเจ้าอยู่นี่ล่ะ นี่ยายจ๋อยเห็นบ่โจกขึ้นมานี่มันสิอยู่น้ำกันเลยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ดากมัน
เนี่ยเออน่ะพอเจ้าจกมันบ่มันสิขึ้นมาเลย เฮาคือบ่เอาเสือกมัดแอว จองใส่กระถังน่ะแหม
เห็นกระดาษสวดมุก บอกให้กระดาษสวดมุกกุกมีกิก
คนก็ได้ โอ้ยมวน โม พ่อแม่พี่น้องกันสิว่าเออมวนแต่เจ้าสองคนนั่นล่ะว่าสิว่า พี่น้องผู้หนึงจกบักหอยผู้หนึงลักเบิ่งดากผู้น่ะอุ้ยมีแต่หน่วยงามๆเด้อจ้อย
มึงเนี่ยพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
จกจก
ทักกัน
<laughs> ก็จังมาลืมเอาเสือกยามใดก็ยามนั่น ลืมเอาเสือกมันใส่แอวเนาะ เห็นบ่เฮาลงเลิกกับมันหลายคักเห็นบ่ มื้อนั้นแพทย์จำบ่ได้ว่ามันหม่องใดที่แพทย์ลงไปน่ะ เจ้าเอ้ยจกลงไปบาท4บาท5ห้องตายอยู่ผู้เดียว มันสิเป็นลุงๆอยู่ดอก มันสิเป็นลุงๆลงไปน่ะแหม แม่นเบิดเลยพี่นะพี่นะเห็นบ่เนี่ย จกขึ้นมาแต่ละเทื่อเนี่ย คักเอาเบิ่งดากแล้วเนาะ
ถ้าลองดูว่า เราได้
เปลี่ยนกันเบิ่ง หลายจักว่าดากหยังนี่เห็นหน่อยๆจกลงไปกับแมนได้ นี่เห็นบ่พุ่นน่ะ เนี่ยมันแมนเบิดเลยทางเนี่ยมันหลายพุ่นน่ะจกลงไปพี่จอยเบิ่งเบิ่งเด้อนี่เห็นบ่แพทแนมเห็นด้วยเดียวเด้เห็นบ่เนี่ยจกขึ้นมาเนี่ย เนี่ยแถวนี้จกเลยเจ้า เจ้าคือบ่ใส่ถุงมือ
นี่บ่แล้ว มันบ่ม่วนเลยเด้
โอเค จกพี่น้องแต่ว่าหน่วยหน่อยหน่วยหน่อยเขาก็อย่าเอาแหละเขาสวยเลือกได้ ถ้ามือใดบ่มีหน่วยหน่อยปานใดก็เอา
ได้นั่นแหละ
เออ ล้างมือก็โอ้ยนี่ก็เอานี่ก็เอาเพิ่นว่า คักบ่ ก็ยังว่าถ้าลงลึกๆแล้วมันหลาย มันข้าวเดียว
โอ้ยมีตัวหน่วยใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องเลย
นี่แนมเห็นดากเพิ่นหน่อยๆเขาจกลงไป ลางเทื่อก็เกินคำคุยอุ้ย บ่แม่นซ้ำ
ตอนแรกก็ต้องเย็นอยู่
โอ้ยนี่ฮ้อนแล้ว ก็บ่ถึงการขั้นว่าฮ้อนดอกแต่ว่าก็บ่หนาวเนาะ คันสิว่าฮ้อนเพิ่นก็สิบ่เชื่ออีกเพราะว่ามันหนาว ก็บ่ได้หนาวแฮงเนาะ พุ่นน่ะเอ้ยมาเด้อมาจกแบบนี้เขาบ่ได้เอิ้นเก็บเขาเอิ้นจกเนาะ
ยกหอยนี่แหละ
มาจกกับหอยแครงนำกันเอาเอื้อย เอาไปสู่พี่สุวรรณสู่พี่เผิงกินเด้อ
สุน้อง
เอื้อยก็เฮ็ดกินแน่เฮ็ดแบบน้องกินเฮ็ดกินน่ะแหมลาบน่ะแม่เอื้อย
แซ่บเป็นไง
หวาย
นั่งกันแล้วก็โจ๊กกินอยู่นี่เราเกิดกระโจ๊กกินข้าว
อยากจกแล้วเฮาอีก
หน้าโกแลน
เออ
คันเฮาโจ๊กกินยังนี่ตาเหลือกเลย <laughs> อยากโจ๊กนะ
อยากจกน้ำเฮา
เออ
อันลังเทื่อคันแพ้แล้วก็เผาไปว่างไว้ให้ ทักพ่อแม่เพิ่นว่าได้ <laughs> เพิ่นอยากกิน แล้วก็
ผู้ใดเอาอีหยังมาว่างให้นั่นน่ะแม่นจะบอกเขาแม่นะ
<laughs>
อันนั้นทุกแนวกินอยู่ข้างหน้าเพิ่นน่ะ
อิ้ว
เกิดมันฮ้อนเพิ่นว่า ย่ำแหนมของครูเขาเฮ็ดเผ็ดๆอันนั้นสุดแล้ว
เออไอ้ตาน่ะแซ่บแซ่บ
ถามจะแล้ว
เพิ่นแบ่งให้แม่นำเด้น่ะ
บ่
เออเพิ่นแบ่งเพิ่นว่าให้กว่าอัน100โคนว่าซั่น ให้หลาย อันแดดมาแล้วเอ้ยเป็นใจให้เฮาบัดเอาละตูดใครเป็นตูดใครล่ะบัดนี้ แนม <laughs> แนมซอยกันเด้อพี่น้องเด้อตูดหอยหรือตูดคน แนมดีๆเด้อกางเกงขาดตูดหรือเปล่า <laughs>
กางเกงอันนี้เนี่ยมันมีสั้นเดียวได้น้องเด้อต้องระวังนะ
จ้ะ
มันบ่คือกางเกงอันที่พี่ใส่ไปเก็บเป็นลุยป่าลุยดงเนี่ย
เฮ้
อันนั้นน่ะมันมีสองสั้น ร้านมาแต่ละที
เพียน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งอุ้ยหน่วยเพิ่น โอ้โหพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งอุ้ย
เฮาเนี่ยเราชนะเฮามาเฮาต้องเอาหน้าตักอีกระปูเล็กน้อยมา
สูทสไปเดอร์เกิลก็เอามาแต่ว่าบ่ใส่จักเป็นหยัง ย่านมันเปียกเอามาในรถนั่นน่ะ คักเติบอยู่สไปเดอร์เกิล
พี่น้องเอ้ยน้ำของพวกฝาเขาทั้งนอก ไปหมดแล้ว
หลายบ่เจ้า สุดยอดบ่ ว้า น้ำทางตูด
ฟังแต่ละเทื่อ
หัวซักทั้งกลม ตูดทางตูดด้วย
นี่เลยบ่ได้เบิ่งดีเราได้ยินแต่เสียงพวกข่อยบอกกัน
เบิ่งทีล่ะ อุ้ยอีบึงคือสิดีใจเนาะ
มาแต่ละหน่วย
คือสิได้กินบักหอยพุ่นน่ะปาดเอาโซ่โซ่
อุ้ยหน่วยบักใหญ่เลย
นี่ล่ะใหญ่ๆ
เอ้ยสุดยอดเลย
เดี๋ยว พักแอวก่อนจักบาทเด้อ พักแอวก่อนพักแอวก่อน มันอยู่ลุงนี่แหละมันหลายเดี๋ยวเฮาย่างกลับไปอีกรอบนึงเพราะว่าหยังหูบ่ ลมมันพัดแล้วเฮาแนมบ่เห็น เดี๋ยวเฮาย่างวนไปอีกรอบนึง ใหญ่หนึ่ง มันห่อนบ่แห้งบ่ได้สอนดอกกุ้งอ่ะ มันบ่ขึ้นดอกแต่คันสิเอาพ่อกินน่ะได้อยู่ คันซ้ำๆสิเอาพ่อกินน่ะแม่เอ้ย ได้อยู่
ยังก็ขึ้นไปนั่ง
เฮาต้องรับลบรับ <laughs> เอาไปเอามาสิพาพ่อพี่น้องนอนหลับแล้ว เฮาต้องลบกลับไปหม่องเก่าหม่องที่มันหลายๆหม่องที่มันใหญ่ๆอ่ะล่ะ
หวานปากอีหนู
สุดยอดเลย
เบิ่งไง มาแต่ละหน่วย
แต่ว่าทั้งเลิกๆนั่นอยากใหญ่คักเนาะ
นี่
อยากใส่บิ๊กคัก อยากใส่ใหญ่ใส่บิ๊ก
ไม่นานแล้ว ข่อยมีไอเดียพ่อแม่พี่น้อง
เอ้ยอย่าจอยเบิ่งหนึ่งนะ
ข่อยสิพาพวกเจ้าข่อยสิพาใส่สุดไปน้ำมาเก็บบักหอยข้าง
อุ้ย
เจ้าคิดว่าสภาพสิเป็นจังได
จ้า
พวกเขาเจ้าบ่เบิ่งเนี่ยบักหอยข้าง
เขาสิเบิ่งเฮานี่แหละ
เขาเจ้าสิเบิ่งเจ้า
สิเบิ่งสองสาวนี่แหละ เอาให้มันห่อนๆก่อน
ต้องเอาเบียร์จ้างผู้ชายถือกล่อง
มันหนาวแม่นเจ้าผู้ใดสิถือกล่องให้เฮา แม่น เอาชุดว่ายน้ำล่อเขาเนาะ จักเขาสิอยากเบิ่งอันเมียบ่ <laughs> ยายจอย เอา แม่น ผู้หนึ่งเอาเบียร์ล่อ ผู้หนึ่งเอาแจ็คกับไมเซอร์ล่อ เลิศ เลิศ เป็นความคิดที่ดี ต้องมีแนวล่อเด้พี่น้อง
ไปได้ชุดว่ายน้ำมาหาหนึ่ง เจ้าไปเลือกเอาเด้อ
เอา เจ้าเอามาแต่ไส เจ้าไปได้มาแต่ไส ไปซื้อมาแต่ไส ไปเหมามาแต่
ไปของที่ว่าไม่ได้ใส่มาโล โอ้ย จะใส่ชุดไหน เพื่อทอดมันต้องซื้อชุดมาใส่
จักสิเว้าผิดว่าผู้หนึ่งก็ว่าสิหลับว่าซั่น
มีแต่ชุดงามๆ
โอเคจ้ะ <laughs> นี่แหละ เรื่องของเรื่องนี่แหละ อันเรื่องที่มันคิดหนักก็ตรงนี้แหละ
อันกันไปว่ายน้ำนี่ต้องไปหม่องบ่มีผู้คน
ที่ต้องไปตรงที่ที่มีเราสองคนเท่านั้น บัดนี้ เรื่องของเรื่องมันอยากอายเขาเจ้าพี่น้อง ก็สิอยากไปที่ที่มีแค่เราสองคน <laughs> คนหลายบ่ได้ อยากอายเขา อายเขา
ฝรั่งพันนี้มัน สวยกำลังหุ่นงาม
วาย บ่คือ
สวยนี่ปะโถ
น้องสวยก็คือกันนั่นล่ะ อย่าเว้า
สวยนี่ฝรั่งนี่
พุงก็คือกัน
บ่แม่นแต่พุงแล้ว
<laughs> แผนที่ประเทศไทยก็บอกเขาไปเลย นี่คือแผนที่ประเทศไทยว่าสิ
ซอย
เออ นี่แหละ มันจะมาเบิ่งนำนี้ว่าติ
เออ เจ้าสิไปซอยได้ซอยใด
สิไปถนนข้าวสารพุ่นน่ะเอื้อย เปลี่ยนกันถือบ่
เจ้าอะไรเนาะ
ข้อยก็ว่าจั่งซั่นล่ะ ไข่ตัวมื้อนั้น ล่มก็ล่ม บัดนี้บักหอยข้อยก็เหี่ย โอ้ย ข้อยละเลือดตน ข้อยละเลือดตนเจ้าของ <laughs> เลือดตนเจ้าของว่าซั่น ฮ้องตายอยู่ บักหอยก็หลาย ล่นก็ล่น โอ้ย โอ้โห หอยมันหลายอีหลีเด้ มันบ่ได้น้อยเด้นี่ ติล่ะ เก็บแต่ละเทื่อเต็มกำมือกำมือ เนี่ย
เย่ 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 ย่างได้เก็บดินเจละหน่วย
ข่อยนะเป็นกัน
ของน้องเอามาไปหอบ
เพราะว่าเจ้าถือกระถางไง เออ ข่อยก็วางสั่นล่ะ เซาแข่งแต่ดูข่อยก็ว่าอยู่ เราคือบ่ค่อยนับแต้ม ข่อยว่าอยู่
ขายนะ
คุณน่ะ
เอ้ย จำขึ้นมา มัน
แม่น ใส่
ข้างๆ เน่าบ่
เน่า คักคักกันยังว่าพุ่นน่ะจกขึ้นมาแต่ละเทื่อพุ่นน่ะเอ้ยจะจกให้ดูนะพุ่นน่ะ คักอี
โทรศัพท์ก็ถึงน้ำเปียกสะใส
เปียก
ผมเจ้าไปยัง
ผมคอยกับเปียกโทรศัพท์คอยกับเปียกคอยว่าสิอันปิดกล่องรวบคอยก็ลืมยังว่าคอยก็มันไปหนาพุ่นน่ะเอ้ยจะมันงามเอ้าเดี๋ยว ปิดอันนี้ก่อน กล่องข้างมันนี่ปิดบ่ได้
เปียกน้ำมาแล้วฮะ
ม่วนขนาด เป็นไดม่วนบ่พี่น้อง สองสวยผ้าเก็บหอย แพทพอได้ถอดถุงมือออกแล้วเมื่อกี้นี่รวบผมเอาใส่ละเห็นอยู่เมื่อกี้นี่นี่จ้ะ หอยทั้งนั้นแหละ เสียดายแต่ลมนี่ล่ะลมคักลมแน่เนาะ แม่นเบิดเลย เนี่ยบ่ต้อง เอ้ยเพียจกขึ้นมาแต่ละเทื่อน่ะมันจะคักคักอยู่ เต็มกับมือข่อยนี่ล่ะ เพียแม่นเบิดเลยเด้อพี่น้องจ๋านี่ ยายจอยไปใส่ หล่นข่อยอีกแล้วยายจอย ข่อยจกขึ้นมาแต่ละเทื่อเนี่ยเดี๋ยวข่อยเก็บกองไว้นี่ล่ะเด้อ ข่อยมาเก็บเอานี่กองไว้นี่ นี่กองคันเจ้าย่างผ่านมาทำมองใดมันสีหลายๆนั่นแหละ เจ้ามาเก็บเอา อย่าพัดหนีจากกันนะ สั่งไว้พร้อม สั่งได้เลย ส่งสีเสื้ออยู่ดอก มองนี่นี่หลายดกแห้ง นี่ล่ะโอ้ยกล่อง น้ำเขากล่องคอย โอ้
ของอย่าเสียนผ้าสำนีแล้วน้องสวย
จ้าจ้ามามา
เดี๋ยวอย่าสิไทยอันเดี๋ยวอย่าสิไทย
นี่นี่นี่
พอแล้วของใหญ่แล้วใหญ่
นี่ แม่นมันก็ไล่น้ำกันนี่ล่ะก็สิพ่อคือกันล่ะแต่ว่าเก็บต่ออยู่จักหน่อย
พอเจ้าเก็บอย่าสิไทย
จ้า
แต่ว่าของใหญ่พ่อสำนีพ่อแม่พี่น้องสำนีแหละ
จ้านั่นน่ะเก็บเอาแต่นั่นก่อนให้เพิ่นเบิ่งก่อนสับลาเป็น กองจุนพูนอยู่น่ะ เก็บเอา เนี่ยมันจกลงไปเนี่ยมันแมนเบิดเลยนี่เจ้า
มันเราหากิน
แมนเบิดเลยเฮาแนมมันสินี่เห็นแต่ปากเพิ่นเนี่ยเฮาจกขึ้นมามันแมนเบิดเลยเนี่ย จกเอาก็ยังว่าจกเอาเนี่ย
พอแล้วจะไปแล้วจะล่าเราพ่อแม่พี่น้องจ้ะแค่นี้แหละจ้ะ
รักนะจุ๊บๆเด้อจ้ะเด้อ
จ้ะบ๊ายบายค่ะ
คักคักคัก อ้าวเบิ่งเบิ่ง โปรโมชั่นในช่วงเนี่ยไม่ได้เห็นง่ายๆบ่อยๆนะบอกไว้ก่อนนะเพิ่น ไม่ได้มากองตูดให้ดูบ่อยๆนะเพราะไม่ได้มาด้วยกัน
มาเดี๋ยวมานี่ ถือถังผู้นึงจบผู้นึง
โอ้ยมัน พุ่นน่ะโอ้ยมันก็สิพอนั่นล่ะ
จังไดเอามานี่ น้ำมันเลยช่วยให้ น้ำไหลออกจากแขนเสีย
แขนเสือบ่
เออ
พุ่นน่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นน่ะเจ้าเบิ่ง
โอ้ ยเบิ่งสองหน่วยนี่มันใหญ่คักใหญ่แน่เนี่ยป่าที่ทุกโอ้ยสอนหัวหน่วยหอย
เจ้าเบิ่ง สะอ่อนบ่เอาซ้ำนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิพาไปซ้ำนี่ล่ะสองสวยพุ่นน่ะบ่ได้สิเก็บต่ออยู่จ้ะบ่แม่นว่าจังไดสิเก็บต่ออยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เอาละเศร้าคลิปแค่นี้พ่อแม่พี่น้อง
แต่สิจบไปซ้ำนี่เพราะว่ามันม่วนซ้ำนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องมันสิไล่ตาน้ำกันไปละจ้ะอยู่ดีมีแห้งสุภูสุคนนะจ๊ะเนาะ อยู่ดีมีแห้งสุภูสุคนแล้วก็แห้งๆรวยๆ
ค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะสำหรับอันพ่อแม่พี่น้องจะเป็นกำลังใจให้ MADAM HED MUSHROOM ก็ Enjoy Lifestyle Denmark เนาะ
ค่ะ
สองไอ้น้องมื้อนี้พาลุยทะเลจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีจ้ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ